สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube คลิปนี้นะครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับผมค่ำคืนของวันที่ สิบแปด นะครับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดใครนะครับได้ติดตามแนวทางลาวสามัคคีผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่าแตกสามตัวตรงนะครับแล้วก็สองตัวก็มาตรงๆเน้นๆนะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้นะครับตัวเด่นตัวเด่นก็มาทั้งสองตัวถ้าเกิดใครเอาตัวเด่นไปวิ่งรูดนะครับ สำหรับลาวสามัคคีนะครับผมให้สองกับแปดไปผลที่ออกนะครับสอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่แปดนะครับพี่ๆเข้าไปที่นะครับแปด หนึ่งตรงๆเน้นๆแล้วก็สามตัวแตกนะครับ นี่เลยสอง แปด หนึ่งนะครับ หรือว่าใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ศูนย์ สองนะครับตัวเจาะไม่มาเนาะ นะครับก็รอบนี้ถือว่า ได้เฮกันนะครับ ส่วนใครนะครับลาวสามัคคี วี ไอ พี เนาะ นะครับในรอบนี้มาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆให้สามกับเจ็ดเนาะรูดสาม เจ็ดไม่มาเอ้ยสามไม่มานะครับ ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สอง เจ็ดนะครับผมตัวเจาะไม่มานะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออกห้า สาม สาม เจ็ด ห้านะครับรอบนี้ใครวิ่งรูดที่ห้าเข้าไปที่ห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะครับมาในตัวเจาะเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทาง เมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าตัวเด่นก็มาทั้งสามรอบนะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบารองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้ขอให้แตกสามตัวอีกนะครับพี่ๆเนาะอยากให้พี่ๆสมาชิกมีโชคกันนะครับผม ค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ แปดนะครับ หก หนึ่ง หก สอง หก แปดนะครับผม สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่ศูนย์ หก สองนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ หก สอง หก แปด ศูนย์ แปด นะครับผมอันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ส่วน ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ผมได้ สอง แล้วก็หกนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสองนะครับผม สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด หก หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด นะครับ สามตัวผมให้ไปที่หก สอง ห้า นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ผมได้เลขสองแล้วก็เลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด สอง สาม สอง ห้า แล้วก็สอง เจ็ดนะครับ สามตัวให้ไปที่สอง แปด เจ็ดนะครับพี่พี่ นี่เลยนะครับผมแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนผมขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีปังๆทั้งสามรอบนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ